สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 17 กันยายน 2566 นะครับทางด้านเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวระหว่างแถลงสรุปประจำวันว่าการคว่ำบาตรในส่วนของบริษัทด้านอากาศยานและกลาโหมของสหรัฐ 2 บริษัทนะครับภายใต้กฎหมายต่อต้านการคว่ำบาตรของต่างชาติเราเรียกฝ่ายสหรัฐยึดมั่นในหลักการจีนเดียวหยุดประสานงานทางทหารระหว่างสหรัฐกับไต้หวันและหยุดจัดหาอาวุธให้แก่ไต้หวันหรือไม่อย่างนั้นพวกเขาจะอยู่ภายใต้การตอบโต้ที่เด็ดเดี่ยวและส่งพลังจากฝ่ายจีนโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนรายนี้เอ่ยชื่อพาดพิงสาขาของ Lockheed Martin Corp ในมิสซูรีในฐานะผู้รับเหมาหลักที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการขายอาวุธแก่ไต้หวันเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2566 ส่วน Northrop Grumman มีส่วนเกี่ยวข้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการขายอาวุธให้แก่ไต้หวันจีนเคยบังคับใช้มาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานบริษัทต่างๆของสหรัฐเกี่ยวกับการขายอาวุธให้แก่ไต้หวันในหลายโอกาสหลายครั้งอย่างไรก็ตามไม่เป็นที่ชัดเจนว่ามันจะมีผลอย่างไรหรืออะไรคือเป้าหมายของพวกเขาเนื่องจากว่าทั้งเหล่าบริษัทกลาโหมของสหรัฐนั้นก็ยังได้ดำเนินการนะครับในการทำธุรกิจกับไต้หวันต่อเนื่องและพวกเขาไม่ได้ทำธุรกิจต่างๆกับจีนโดยตรง ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นนะครับได้ออกมาบอกว่าเห็นชอบในการโอนเงินทุนสูงสุด 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ไต้หวันภายใต้โครงการการเงินช่วยเหลือทางทหารสำหรับต่างประเทศซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมามาตรการการคว่ำบาตรที่จีนนั้นกำหนดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ที่มีความเคลื่อนไหวทางด้านการทหารรอบๆเกาะไต้หวันอีกครั้งหนึ่งของจีนโดยไต้หวันเองนั้นได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าจีนนั้นส่งกองเรือทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินชานตงและก็มีเรื่องของอากาศยานนะครับได้ไปบินรอบไต้หวัน ไต้หวันยังได้รายงานเกี่ยวกับกรณีเครื่องบินขับไล่เครื่องบินทิ้งระเบิดและอากาศยานอื่นๆของจีนบินเข้าสู่เขตป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขาในสัปดาห์นี้จีนมองว่าไต้หวันนั้นเป็นมณฑลหนึ่งที่แยกตัวออกไปปกครองตนเองและจำเป็นต้องยอมรับอำนาจอธิปไตยของจีนรวมถึงไม่เคยปฏิเสธเกี่ยวกับการใช้กำลังเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวกฎหมายที่จีนนั้นได้พูดถึงเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตร2บริษัทของสหรัฐอเมริกาเป็นการตอบโต้มาตรการการคว่ำบาตรของต่างชาติมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่เมื่อปี 2564 ในความเคลื่อนไหวที่เหมือนเป็นการมอบความชอบธรรมด้านกฎหมายแก่การตอบโต้ในความเคลื่อนไหวในการที่จะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นยุติความเคลื่อนไหวในการสนับสนุนไต้หวันนั่นเอง2บริษัทของสหรัฐที่ถูกจีนนั้นคว่ำบาตรในครั้งนี้ก็คือทางด้าน Northrop Grumman แล้วก็ Lockheed Martin นะครับซึ่งก็หลักๆเลยนั้นก็คือโทษฐานในการจัดหาอาวุธให้กับไต้หวันนั่นเองครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ